คิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel เลยนะคะ กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีจ้า วันนี้สาวหมวยจะพามาเก็บบัก หวดฝ่าบักหยังก็นัด
หวดพระ
บักหวดข่า สาวหมวยจะพามาเก็บบักหวดข่าจ้าเบิ่ง หวานหวานเลย
โอ้
บักหวดฝ่าหวานหวาน แล้วสาวหมวยจะพามาต้อยบักหวดข่าเลยจ้า อยากกินน้ำบ่ เยอะๆเลย เดี๋ยวสาวหมวยจะพาไปต้อยบักหวดฝ่าจ้า เพิ่งสิให้เบื้องต้น ต้นทางหลัง อู้ มากับ หลานน้อย มากับน้องนัด น้องนัดกำลังต่อยอยู่ รวมนี่ไงพี่น้อง น้องนัดสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย <laughs> สาวนัดอาย น้องนัดอายนัดตี้สิ เพิ่ง ได้หลายเลยจ้า ภายในถิ่ม หลาน
ล้นหมดแล้ว
มันสิควบไปแล้วนะ มันมันสูงจนงอมแล้วค่ะ ไม่ได้มาเอา ด้านหลังก็จะเป็นคลองน้ำ
เออล้นแล้ว
คลองน้ำ น้ำมันแห้งแล้วค่ะ ใช่นัด
มันล้น อยู่ข้างใต้
เนี่ย เขาคล้ายเม็ดมันติ่ม หวานหวาน แต่หลังหลังกันมันกะบ้านสูงมันก็จะออกฝาดฝาด <laughs> กินแล้วปากมันสิแหละ ฟันแหล่ปากแหล่ หลานกำลังต่อยอยู่ ต้องคายเม็ดมันถิ่ม <laughs> ใส่เบิ้งใส่เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งเอา นี่ค่ะ หลานต้อยมาได้ นี่ค่ะ อืมหวานนะจับไป จับไป นี่ หวานช่วงนี้หวาน หวานหวาน ให้กับคูกับคูหน่อยเลย
มันล้นออกจากพวง
เยอะเลยค่ะ พูดได้อีเรียนนะแต่ว่านี่ มันบ่ล้นนี่ สมบักไงเลย ทำไมมาป้าบอกขวดขาจ้า บอกขวดบอกขวดขาทีนะ บอกขวดขา โอ้ยนี่ในดิป้าได้นะเย้ ขวดขายุดกินบ้าน โอ้ เห็นว่านะ ว่าพอเห็นหง เสร็จเบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่หน่วยดำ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  หน่วยดำดำนี่จ้ะหลายอยู่ข้างบนนี่หลายอยู่ หดขา
เรียกว่า
ใส่ เสียงมันร้อนมันอู้
ว้าว
ตกแตก ตกเลยมีน่ะ นี่จ้ะด้วยดำดำ
ว่านพวงหมกง่ายเลยเด้
อืมพอบางแง่เลยมันร้อนแตกมันร้อนหลุด มันร้อน มันไหล นะ
รวดเร็ว
โอ้ยร้อนอีกแล้ว <laughs> ร้อนอีกแล้วค่ะ
มันงานอะไรมัน
โอ้มันงอมแล้วพี่น้อง เบิ่งมันงอมแล้วแม่ ใช่นะโอ้
ว้าว
หล่นอีกแล้วค่ะ นี่ ได้อีกแล้วมีนะมันล้นน่ะเก็บกินก่อนพี่น้องเสียดายมัน ถ้ามันเก็บกิน <laughs> เดี๋ยวบางไว้ให้เป็นสวง อืม เก็บกินก่อนมันเสียดายมันแม่ กินจนปากแหลแล้ว นี่หลาน <laughs> อ้วนตึง มากับอ้วนตึง เก็บกินก่อนมันเสียดายมันมันล้น
เด้อ
โอ้
รอดแล้ว
โอ้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องให้พี่น้องมันก็มีนะ สวมบางแง่เลยพี่น้องเอ้ย พอมันตกพื้นแล้วมันหล่น โอ้หล่นใส่หัว <laughs> เยอะไหมคะ
ว้าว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 
อืม เก็บกินก้อนทันทีมันหล่น อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวสวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง อุ้ยสวรรค์แหง มึงเดี๋ยวพี่น้องมึงนะ เดี๋ยวมึงไปข้างไหนกัน อืม
แล้วปวดแขน
มึงปากแหลวะพี่น้องปากคือเวลาเด็กน้อยเป็นสางแม่มึงดิ แหล่เบิด อืม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกินให้พี่น้องกัน ปากแหล่เบิดเดี๋ยวป้าบอยเอากัน อึบดี สวัสดีค่ะ เหมือนอะไรนะนะเหมือน องุ่น <laughs> ฝนกำลังสิตกพี่น้อง มาเก็บบักขวดขาอยู่ท้ายบ้าน
ไม่สาวแตกขึ้นแตกขึ้น
มื่อนี้น้องพอดบ่มา มากับน้องนับ มากับหลานหน่อย อืมสวยค่ะ กินจนปากแหล่เลยเนี่ย มาเลยปากแหล่หมดแล้วพี่น้องเออ <laughs> น่าเรื่องปากป้องไว้ <laughs> ฟันแหล่หมดแล้ว นี่น่ะ น่าป้าหมวยเสียดายป้าหมวยกินถา <laughs> น้องดาวเป็นผู้ต้อยป้าหมวยกินถา ป้าพี่น้องเอ้ย มันหวานแหม อืม มันหวาน หวานต้อยลง หลายครับ
ตกน้ำ
ไหน ให้เบิ้ง <laughs> กินจนปากแหละ อืมให้เบิ้ง อืม ให้พี่น้องเขาเบิ้ง ต้องใช้เมียมันออกเลยพี่น้องเลย ใช้เมียมันออก <laughs> อืม
ลดแล้ว
มีน่ะ อู้ อย่างเยอะเลย มันสิงอมเบิดแล้ว อืมอย่าพามามาก่อนนะนัดนี่ ว่าสิมาหลายมือแล้วไทยพี่น้องมาเบิ่งหลายมือแล้ว บ่ได้มาอีกเทื่อ จนแบบมันสิงอมเบิดแล้ว โอ้ โอ้คือต้อยเก่งจังเลยค่ะ นี่น่ะน่าเด้ คุณ ทัดเบิ่ง นัด <laughs> ทัดเบิ่งกันดิ องุ่นบ้านนอก องุ่นบ้านนอกแล้วเพิ่นไปเอาคู่มาใส่กัน กินเหลือเบิด <laughs> เหมือนนะเขากินนั่น เด็กน้อยเป็นช้างแล้ว ป้ายอัน ป้ายปากแหล่นั่นนะ โอ้โหเดี๋ยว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 ให้เบิ้งพี่น้องให้เบิ้งให้เบิ้งอันนัดต้อยลงมา เป็นสวมไง ไหนสิคะ ไหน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 ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน อู้ อู้ คุณพี่น้องได้หลายแล้ว อันนั้นมาซิมเนี่ย มาซิมให้พี่น้องมึงเนี่ยแล้วนั่นแล้วมันหลายแท้ มัน หลายแท้พี่น้องเอ้ย สมใหญ่เด้อนั่นน่ะ
แต่มันติดตกหล่นหมดแล้ว
<laughs> มาถึง โอ้ใส่เบิ่งพวก กับผู้ความ นี่ค่ะ นี่น่ะนะ ดูสิคะ นี่ ค่ะ นี่ นี่นะ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่ เยอะเลย โอ้ค่ะ ได้เยอะเลย อืม หวาน กินแล้วลิ้นแหละ ได้เยอะแล้วค่ะ ได้เยอะแล้ว ไหลว่าพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆหลายแล้ว อืม ผักกาดฟ้า ลมพัดไปอยู่นั่นน่ะนะ มันกินแล้วลิ้นแหละ <laughs> กินแล้วฟัน ฟันแหละ เขาเอิ้นบักฮวดฟ้า
เสียงฟ้าฮ้อง
ใช่ป่ะ ยังฟ้าห้องอยู่มีฝนสิตก ฉันเข้าไปหาผักแก้นขมปะ เอาน้ำมาหน้าเดียว โอ้ยน้ำมันขวดขาดตกใส่หน้าป้าหมวยแหล่เบิดเลยเอาถือไว้ กำไว้เด้อ <laughs>
โอ้
มันตึงใส่เบิ่งนะ สวม โอ้เอาชูชูหน่อยชูหน่อย โอ้ ใส่หันหันด้านนู้นหันด้านที่บ่มีใบอ่ะ โอ้ เดี๋ยวถ้าปะต้อยมันจะ ควบจริงเพื่อเก้าพี่น้องเสียดายมัน <laughs> ตอนนี้ไปต้อยต่อ แม่น่ะถึกเสียกับถึกแก้มแลเบิด ปากแล ปากแหลคืออันเด็กน้อยเป็นสางเลยนะ ฝนสิตกแล้วพี่น้อง ให้ดูรอบๆบริเวณ เป็ดน้อยลอยคอ <laughs> ปากแหลไปเลย ดูดิ ลมเย็นดีดีพี่น้อง ลมเย็นดีดี อยู่ท้ายบ้าน อู้ ฟ้าห้อง ฝนฝนจะตกแล้ว มื้อนี้สาวหมวยก็ มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่ามื้อนี้สาวหมวยเฮ็ดหยังแหน่ ก็นี่ล่ะมาต้อยบ่หดขามา มันร้อนติล่ะ พี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดหยังน้อสงกรานต์ มันหล่นเหรอ
มันพวงหน่อย
มันคงง่ายเอาใส่กับคู่น่ะ สงกรานต์พี่น้องเฮ็ดหยังน้ออยู่บ้าน อึบวางนี่ก็บาดก่อน สาวหมวยสิพานางกิน มันหลาย
เปีย
หืม
โอ้โอ้
พาพี่น้องนั่งกินเย็นๆกันมันฝนสิตกแล้ว มีนะฝนสิตกครับ สาวหมวยไปกันเด้อพี่น้องเอ้ยนัดมาลาพี่น้องเขานะ ฝนสิตกครับ ไปกันเด้อจ้า มื้อนี้สาวหมวยพามาเก็บบักฮวดข่าฟ้าฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิตกคำแล้วไปแล้วค่ะ นัดบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย <laughs> ถ้าชอบคลิปสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ คิดฮอดเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าสาวหมวยแต่ละมือมือวันหยุดสาวหมวยเห็นอย่างแน่เนาะค่ะ วันนี้วันหยุดสงกรานต์ไปแล้วบ๊ายบาย ปากแล้ว
ว้าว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 
<laughs> บ๊ายบายค่ะ เป็ดน้อยเหรียญน้ำ ได้หลายบ่นะใส่เบิ้ง
โดนกับคู่
โอ้ร้อนกับครูเลยพี่น้องพอแล้วจ้าพอแล้วนะนัดนะพอกลับบ้านกัน เดี๋ยวไม่สาวกันพี่น้อง กลับบ้านแล้วนะคะ เสริมเย็น อันนี้ไม่สาว เป็ดน้อย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเป็ดน้อย